มันจะตรงข้ามกับคำพูดของดิฉันก็ตาม
ดีมากเลยครับคุณ สุดยอดมากเลยครับผมชอบมากเลยชอบจริงๆครับ ไม่ถึงการแสดงนะครับ
เรารีบไปรีบไปรีบไป
แล้วใครหมายถึงอย่างอื่นล่ะ หรือว่า
เปล่าครับผมไม่ได้ชอบอะไรคุณนะครับคือคือดอกกุหลาบวันนั้นดอกไม้วันนั้นไม่ไม่ใช่ของไม่ใช่ของผมนะครับคือคือคือผมไปซื้อมาแต่ ไม่ใช่คือผมหมายความว่ามีคนฝากมาให้คุณเนตรต่างหากเหรอครับ
ดอกกุหลาบ
เออโทษนะคะ อันนี้ก็แบบเบรกเบรกเข้ามาเลย ดอกไม้
ดอก
เนี่ยไม่ต้องใช้เวลานาน
อ๋ออ๋อโอ้ยดอกดอกดอกไม้โอเคค่ะ
เออ เราไม่ต้องใช้เวลานานคือผมฝากมาให้คุณเนี่ยนะคะครับดอกไม้
โอเคค่ะ ดอกไม้
เออแบบเต็มเสียงเลยไม่ไม่เอาดอกไม้อย่างงี้นะ
อ๋อโอเคค่ะ ค่ะ
ดอกไม้
แมนแมนแบบเรา
อ๋อแล้วไอ้นั่นก็คือมันเหมือนแบบ
อ๋อ น้ำแข็งมาโอเค
แล้วอ๋อเลยนะคือเร็วเลยนะเราต้องแบบดอกไม้
ค่ะ ดอกไม้ อ๋อ
อ๋อ โทษนะคะ
อืม
ไอเบรกใช่
อ่าใช่แล้วก็เออเนตตอนที่ชวนสว่างค่ะคือบอกว่าเออนี่นายมาก็ดีเร็วอย่าทิอย่าหน่วงจังหวะมันจะเร็วมากเลยมันจะเป็นแบบว่าเออ
อืม โอเคค่ะ
คุณเนตครับพอดีพุ่มกับให้มาตามอะครับ เออนี่นายมาก็ดีเลย คือมันไม่ต้องคิดนานค่ะเพราะมันเหมือนเรากำลังก่อนหน้านี้เราหาคนที่จะมาช่วยเราอยู่แล้วพอนี่มาปุ๊บเออมาก็ดีเลยนี่สง่าสว่างครับเออเออแสบตานายมาช่วยฉัน
ค่ะ อ๋อ
นี่หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเอ๊ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเรียงบทยังไงนะไอ้นี่เข้ามา
อ่าแล้วก็ว่า
พุ่มกับให้มาตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวนายมาก็ดีแล้วสง่า
สว่างครับ
แล้วก็เออจริงๆไม่น่าลืมได้เนาะเล่นแสบตาเลย
เนี่ยมาช่วยฉันอย่างเงี้ยเลย
อ่ะเล่นแสบตาเลย
ต่อเลย
เออเดี๋ยวนายช่วยมาดูฉันหน่อยนะว่าฉันแบบ
โอเคดีเอาให้ beat มันขาด
เล่นออกมาหรือยัง
beat มันขาดแปลว่าเมื่อเราพูดเบาอีกอันนึงต้องดังแบบเปลี่ยน beat เลยค่ะเช่นเพราะว่าเออไม่น่าลืมนะเอาซะแสบตาใช่ เออเออมานี่ มาช่วยฉันดูซ้อมบทหน่อยดูซิว่าฉันเล่นอ่อนหวานหรือยัง มันจะพูดชัดชัดชัดเจนคือถ้าเกิดสมมติเออมันจะแตกต่างเลยจากยิปฟุลขึ้นอ่ะ มันเพื่อเป็นการเปลี่ยน beat มันเหมือน cutting อะค่ะของหนังเออโอเคไม่เป็นไรคือ
เริ่มยาก
ยากไปละเออแล้ว cutting หนูจะรู้ไหมคะครูเออแต่สำคัญก็คือว่า
อืม
พอเราพูดแล้วอะค่ะเราจะไม่พูดติดขัดเราจะไม่ถามมันด้วยว่าโอเคไหม
อืม
เราไม่ใช่คนที่จะถามอะค่ะเราจะเป็นคนที่แบบว่าอ่ะมานี่ใช้มานั่งดู
อ๋อโอเคค่ะ อ่า อ๋อ
ดูที่ฉันเล่นอ่อนหวานขึ้นยัง เนาะอย่างเงี้ยไปลองไป
โอเคค่ะ
เพิ่มนิดหนึ่งได้ไหมตอนที่เปิดประโยคแรกตอนเล่นเวอร์ที่ว่ามือต้องเยอะมาเลยเรื่องระหว่างมันจะได้คมๆนะออกปะเราสองคนใหญ่ๆมาเลยจะได้แตกต่างเหมือนกัน
อืม อืม
โอเคค่ะ
เออ
เริ่มตั้งแต่ตอนที่
แรกเลย